สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปรับ LOOKS ปลุกความสำเร็จค่ะ วันนี้เราจะมาปรับความคิดเล็กน้อยนะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านมีความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้มันจะทำให้เรามีความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นพวกประเภทแบบดูดีและมีความสุขค่ะนะคะ
ค่ะ
ถามตัวเองเหมือนกันค่ะ ว่า ถามเรื่องภูมิใจไปแล้วเนาะอะไรที่ทำให้เราภูมิใจ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกดี อันนี้เราต้องรู้ก่อนนะ
หมายความว่ายังไงอะไรที่ทำให้เรารู้สึก
อย่างเช่น
คำชมอย่างเงี้ยเหรอคะ
มีคนชมเราเราก็รู้สึกดีไหมล่ะ คือแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
อะไรทำให้รู้สึกดี ทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วเราก็รู้สึกดีไหม คือแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไง
มินดี้มินดี้มีอย่างนี้เลยค่ะอาจารย์ มินดี้ได้ผลตรวจร่างกายมาปุ๊บ ผมก็เปิดมาปุ๊บ perfect อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าอันนี้ก็รู้สึกดี เพราะฉะนั้นหาให้เจอแล้วบันทึกความรู้สึกดี
ใช่
ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวัน <laughs> อันเนี้ยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีความรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองไง มันต้องกลับมาโฟกัสเรื่องของตัวเอง
อ๋อ อืม
แบบเนี้ยบางคนแซะแย่จัง ไม่ดีเลยเนาะเศร้าจัง เอาใหม่ค่ะ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกดี แค่แบบทำอาหารที่ไม่อร่อยอะ <laughs> ทำอาหารแล้วน่ากิน รู้สึกดีไหมว้าวมากอะไรอย่างเงี้ย
นั่นช็อกโกแลตอาจารย์อร่อย
รู้สึกได้ทำอะไรแล้วรู้สึกดีจังเลยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
ไม่เกี่ยวกับเรื่องกินใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวอะไรก็ได้ที่อะไรทำให้รู้สึกดี
เป็นสิ่งเป็นสิ่งทั่วไป
สิ่ง อะไรก็ได้ เป็นงานฝีมือ เป็นอะไรก็ได้ ล้างห้องน้ำเสร็จใหม่ๆ รู้สึกดีไหม
อืม
เนี่ย
ใช่มันใหม่
มันทำให้เราแค่ล้างห้องน้ำเสร็จรู้สึกดีไหมคะมันอยู่ที่เรา
อืม
อ่ะ ในการบ้านนะคะมินดี้มีอะไรมาฝากคะวันนี้
ก็การทาไฮไลท์
เราให้เทคนิคต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะตรงตานะคะ อ่า เมื่อกี้เราทาสีไปแล้วใช่ไหมคะ สังเกตว่าตอนนี้สีตามีสีเดียวแต่ตอนนี้เรากำลังจะเพิ่มสีตาขึ้นมานิดนึงนะคะโดยการ เอา สีนี้ ค่ะผสมลงไปนิดนึงตรงใต้เนี้ยค่ะ ตรงกระดูกอะ กระดูกใต้คิ้ว เพื่อเพิ่มมิติ เห็นไหม
คืออันนี้เป็นการเพิ่มทั้งแสงและก็เงา เพิ่มสีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
สีแสงเงานะคะ เวลาที่เราแต่งหน้าเนี่ย มันก็ไม่หลุดจากเรื่องนี้นะ
ถูกต้อง
เนาะ สีแสงเงานะคะ อันนี้ทาแบบนี้เพื่ออะไรคะเพื่อให้มัน
จริงๆอ่ะพอเรามีสีเบอร์หนึ่งมีสีหนึ่งสีอยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะ ความคมชัดของใต้คิ้วกับ ก่อนที่จะมาเจอสีอะ เราก็ต้องการความ คมชัดที่แตกต่างให้แตกต่างกันไม่งั้นมันจะเป็นเนื้อธรรมดา ที่ผ่านการทาแป้งแล้วก็สี เบอร์หนึ่งที่เราทาไปแล้วก็คิ้วเลยแต่ว่าถ้าระหว่างจุดตรงเนี้ยมันมีส่วนผสมของ การสะท้อนแสงขึ้นมานิดนึงอ่ะ มันจะทำให้ เราเห็นเนินต่างของ กระดูกคิ้วช่วงบนก่อนถึงกระบอกตา
มันก็จะชัดขึ้นอันนี้
มันจะสื่อสารได้
ดูสังเกตดูค่ะอันเนี้ยของครูอ้อไม่ได้เขียนไม่ได้ทาไม่ได้ทำแบบน้องมินดี้นะมันก็ดูธรรมดาเห็นไหมคะแต่ของน้องมินดี้ก็จะดูแบบ วิบวับ
วิบวับ
อันนั้นเป็นประกายเนาะอย่างนี้นะคะก็จะชัดเจนเพิ่มมากขึ้น
อาจารย์จะเห็นว่าตรงนี้เนื้อมันจะนูนปาดมาด้านข้าง
ค่ะ ก็ดูมีมิติขึ้นก็สวยขึ้น ไปฝึกแล้วค่ะไปฝึกกันค่ะอย่าลืมทำการบ้านนะคะเขียนมาค่ะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีเขียนทุกวันด้วยนะคะทุกวัน
ใช่ค่ะ
และค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะเดี๋ยวพบกับครูอ้อและน้องมินดี้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย